สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธปืนประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดหน่วยรบพิเศษของกองทัพกัมพูชานะครับที่เป็นที่รู้จักกันในหลาย ๆ ประเทศนะครับ โดยหน่วยรบพิเศษของกองทัพกัมพูชาเนี่ยมันมีความพิเศษหรือความสุดยอดในตัวของมันเองนะครับหรือเป็นที่รู้จักกันในนามว่าหน่วยคอมมานโด 911 นะครับโดยหน่วยคอมมานโด 911 ของกัมพูชาเนี่ยเป็นหน่วยรบพิเศษที่มีความสามารถสูงมากนะครับ เนื่องจากถูกฝึกโดยหน่วยรบพิเศษชื่อดังจากประเทศอินโดนีเซียที่ชื่อว่าคอปาซัสนะครับผม หน่วยคอปาซัสเนี่ยถ้าใครที่รู้จักในวงการหน่วยรบพิเศษก็จะรู้ว่าเป็นอีกหน่วยรบพิเศษหนึ่งนะครับใน Southeast Asia ที่ฝึกเข้มข้นมากนั่นเอง การฝึกของหน่วยคอมมานโด 911 หรือหน่วยรบพิเศษของกัมพูชาเนี่ยมีความเข้มข้นมากนะครับ โดยหลังจากสำเร็จการฝึกแล้วเนี่ยผู้ที่ฝึกสำเร็จนะจะได้รับหมวกแบเร่แดง แล้วก็มีปีกสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสามารถนะครับ ที่สำคัญเนี่ยหน่วยรบพิเศษของกัมพูชาเนี่ยยังมีความสามารถหลายรูปแบบ หลังจากการฝึกเสร็จแล้วนะครับ เช่น มีทักษะการเป็นพลซุ่มยิงหรือ sniper มีทักษะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางทะเล และมีทักษะในการต่อต้านการก่อการร้ายนั่นเองนะครับ โดยหน่วยรบพิเศษของกัมพูชาเนี่ยหรือคอมมานโดเนี่ยจะมีการแบ่งหน่วยคร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ หน่วยคอมมานโดที่ 1-4 เนี่ยเขาจะจัดเป็นหน่วย Airborne Commando หรือคอมมานโดทางอากาศนะครับหรือเป็นหน่วยพลร่มคอมมานโดนั่นเอง หน่วยคอมมานโดที่ 5-9 เนี่ยจะเป็นหน่วยจู่โจมหรือหน่วย Attack Commando นะครับ หน่วยคอมมานโดที่ 10-12 เนี่ยจะเป็นหน่วยคอมมานโดสนับสนุน หรือเรียกว่า Support Commando แล้วก็จะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เรียกว่า Special Group 13 นะครับ อันนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการคุ้มครองบุคคลสำคัญนะครับ หรือ VIP Protection นั่นเอง แล้วก็จะมีหน่วย Counter Terrorist กลุ่มที่ 14 หรือหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายที่ 14 นั่นเองนะครับ โดยความพิเศษของคอมมานโด Counter Terrorist 14 เนี่ยของกัมพูชาก็คือ มันเป็นหน่วยแรกของประเทศกัมพูชานะครับที่ได้รับการฝึกการต่อต้านการก่อการร้าย โดยจะสนับสนุนหน่วยงานตำรวจของกัมพูชาในยามที่มีผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะครับ อาวุธหลักๆของหน่วยรบพิเศษของกัมพูชาเนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับยังคงนิยมใช้ปืนตระกูล AK เช่น ปืน AK-47 หรือปืนจากจีนนะครับที่เป็นปืน QBZ 97 นะครับ เอาล่ะครับ ก็เจอกันใหม่เพียงในวิดีโอหน้านะครับวิดีโอหน้าเนี่ยผมอาจจะมาพูดถึงหน่วยคอปาซัสกันนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ